พี่มาศมาเรียนนี่อายุกี่ขวบอ่ะ
ก็กูเกิดได้เดือนหนึ่งแม่เตรียมคนย้ายมานี่กันหมด
จากคลองอ่ะนะ
มาอยู่นี่ อ่าทุกคนไหนกงไอ้กอง เจ๊สมน้องน้องมานี่กันหมดไอ้อ้วน ตอนอยู่ลงเรื่อยนี่
เอาพี่เกิดได้เดือนหนึ่งลุงอ้วนมาได้ไงอ่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้อ้วนเกิดที่นี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนนี่น้องเกิดนี่
อ๋อเกิดที่ตราดนะ
อืมไอ้อ้วนนี่น้องเกิดตราด
ก็เป็นคนตราดเลยดิ
อืม
อ๋อ
เพราะกูเกิดที่บางปะกงแล้วก็ย้ายมานี่ น้องไอ้อ้วนเกิดที่นี่
เราตรงไปนะ
อืม
เราก็ต้องยูเทิร์นแม่ที่รัก
นะ
เราก็ต้องยูเทิร์นเหรอ
เออเดี๋ยวเรามันเลี้ยวขวาเข้าตรงโน้นหน่อยตรงที่รถเลี้ยวอ่ะ
ย้อนรอยย้อนรอยบ้าน
รอยรถที่มันเลี้ยวเมื่อกี้
นี่เราจะไปดูโรงเรียนเลือตรงไหนที่เราเคยเรียน
ไม่โรงเรียนเมื่อกี้บ้านท่าเรือจ้างพี่เรียนเนี่ยเราเลี้ยวขวาเข้าไปในบ้านเก่า
ไปดูบ้าน
เนี่ย
วัดวรดิต
เราเลี้ยวนี่ป่ะ
อ่าเลี้ยวขวาเนี่ย
นี่กำลังจะไปบ้านพี่มาศนะคะบ้านเก่าพี่มาศ
บ้านเก่า ไม่ใช่บ้านพี่อะเช่าเขาอยู่สมัยเด็ก
สมัยพี่ตั้งแต่เดือนเนาะ
ๆก็ช่วง
อายุได้เดือนหนึ่ง
เอ่อแม่ย้ายจากบางปะกง
อยู่จนถึงปสามใช่ไหมคะ
อ่าเก้าขวบ
เก้าขวบ
เกือบเกือบเก้าขวบอะ
เก้า
มันอยู่ตั้งแต่กี่ขวบนะ
เดือนหนึ่ง
มาอยู่นี่ตั้งแต่แรกเกิดอะเดือนแรกเกิดได้เดือนหนึ่ง
อ๋อ แต่พี่มาเกิดที่ไหนที่วังประกง
ที่บางปะกง
ตอนนี้เราอยู่ที่ตราดนะคะ
แล้วพวกเนี้ยห่าวเขาจำได้ไหมเนี่ย
ไอ้อ้วนก็น่าจะจำไอ้อ้วนไม่น่าจะได้เพราะไอ้อ้วนมันไปไอ้เราเก้าขวบไอ้อ้วนมันก็ไม่กี่ขวบ
นั่นไงลงเรื่อย
แม่นบอก
แมนข้างหน้าน่ะลงเรื่อย
ตั้งแต่สีนะ
จ้ะ
ข้างหน้าเป็นโรงเรื่อย
คือ ย้อนรอยย้อนรอยอดีต
ย้อนรอยตำนานยอดมวยของไทย
อ่าก็
ออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะ
ยังจำได้ดี
บ้านเกิดบ้านที่อยู่ตั้งแต่เด็ก
อันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นโรงเลื่อยไอ้ที่ไอ้ต้อยบอกอะ
ลงเรื่อย
อืมลงเรื่อยไอ้
โค
โรคโรคภัยอะไรตัด
โคกไผ่ตราด
โอ้โรงเลื่อยโคกไผ่
ไม่ใช่ลงที่ขอไทยมาลงด้วยนี่
เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปมันจะมีวัดอยู่ ตรงทางมันจะเป็นวัดอยู่
ซ้ายมือใช่ไหม
ไม่เนี่ยตรงไปสุดทางก็เข้าวัดเลย
วัดเกาะตะเคียนป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูจำชื่อไม่ได้แล้วแหละแต่กูจำได้คร่าวๆอยู่ อันนี้ถ้าตรงไปก็ถึงวัด
อ๋อนี่วัด วัดวรดิต
เพราะเมื่อก่อน เมื่อก่อน แม่เขามาเช่าบ้านอยู่แถวๆนี้แหละ ไอ้ซ้ายมือเนี่ย
ข้าง ข้างวัด
ข้างวัด
ข้างวัดเหรอที่รัก
แล้วตรง ด้านด้านหน้าลงเรื่อย อ่าวัดวรดีวร
วรดิต
วรดิต
เข้าวัดเลยวะ
เออเข้าไปแล้วไม่กลับรถแล้วก็ออกเลยก็ได้ นี่แหละเมื่อก่อนเคยอยู่นี่แหละ
โอ้ย เมื่อก่อนเคยอยู่ในซอยนี้
เพราะนี่ไปนี่มันก็เป็นแม่น้ำ
น้ำน้ำ
เป็นนี่ก็เป็นแม่น้ำก็ไอ้ไอ้ตรงลงเรือสมัยก่อนเขาได้ไม้ได้อะไรมาเขาก็จะ
ลอยลอยน้ำมา
ลอยน้ำมาไว้แช่น้ำมาไว้
พี่ต้อยก็อยู่นี่เหรอ
ฝั่งนู้น
ไอ้ตอยมันอยู่ฝั่งนู้นกูอยู่ฝั่งนี้
<laughs> ตอนนั้นรู้จักกันยังคะ
อย่าง
อ้าวเหรอทำไมอยู่ใกล้กันแท้ ไหนบอกขายถ่านอยู่อยุธยา
ไอ้ตอยมันไปของมันเรื่อย
มันเอามันหมายความว่าขายอะไรยาวอ่ะ
<laughs>
เขาขายถ่านที่ตราด
ที่รักตรงนี้คือบ้านเก่าพี่ใช่ไหมคะในซอยนี้
บ้านเก่าตอนพี่มาอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่ พี่มาอยู่ตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์หกอะ
แล้วก็พี่อยู่คนละฝั่งกับลุงต้อยลุงต้อยก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
ลุงต้อยอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ ออกนู้น
ฝั่งนู้น
อืมพี่อยู่ฝั่งนี้
ออกซ้ายมือกันนะขวามือก็ได้
ตอนนั้นตอนนั้นยัง
ฮะ
ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันเนาะ
ไม่ ออกออกทางเดิมดีกว่า
ทางเดิม
ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันเนาะ
อย่างอย่างตอนนี้ยังเล็กอยู่ยังเด็ก
อ๋อแล้วไปรู้จักกันที่ไหนคะ
ตอนต่อยมวยแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
พี่เจอไอ้ต้อยมันบ่อยอยู่ตอนนั้น
เจอที่ไหน
มันต่อยแถวบางละมุงบางการบางเรื่อง
ก็พี่ต่อยอยู่แถวนั้นพี่ก็เจอไอ้ต้อยเพราะพี่
แถวไหน
ทางไหน
แถวนั้นน่ะแถวไหน
แถว ก็ไม่รู้ว่าพี่ต่อยทางภาคตะวันออกก็ส่วนมากจะเจอไอ้ต้อยกับทุกครั้ง
ไปดูมวยไปดู
อ๋อ
เพราะพี่ชายไอ้
มวย
เจอกันแล้วรู้หรือยังว่าเขาอยู่บ้านแถวเดียวกันกับเรา
ต้อยเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้พี่เพิ่งมารู้นี่มันก็ว่ามันมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เหรอ
อืม
ก็
พี่เนี่ย จะได้ไอ้ลุงเนี่ยจะได้ไปอยู่ใกล้ค่ายเดียวกันมากแล้ว พี่ชายพาไปฝาก
อืม
ตอนนี้อยู่เอโต้ปากทำไมเอโต้อ่ะ
อ่า
อันนี้กูตุ้ยก็ไม่เอากูบอกแม่งกูเที่ยวแปดหอม
<laughs> หอม
เมื่อก่อนที่เราถกกระดักเนี่ยมันออกกระดัก
เอาเหรอ เออ เออแขกก็อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวกูกลับไปพรุ่งเนี้ย นี่ตอนนี้กูอยู่ตราดอยู่ อยู่ตราดตราด พรุ่งนี้กูกลับไปถึงก็บ่ายๆเย็นๆน่ะ เพราะเดี๋ยวตอนกลางวันกูไปสัมภาษณ์ไอ้มนัสศักดิ์เสร็จแล้วกูก็กลับเข้ากรุงเทพเลย อืม เออ เออไอ้เช้ามันบอกอยู่เมื่อวานมันโทรมาไงก็เลยบอกเออกูยังอยู่ตราดอยู่เลยแต่สิบเอ็ดนะกูกลับ
ต่อยเลี้ยวขวาป่ะ
เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เอ้าถ้าเลี้ยว
โอเคนั่นแหละเดี๋ยวเจอสิบเอ็ดก็ได้
ถ้าเลี้ยวขวามันเขาก็ออกถนนใหญ่นะ
อ่า
ไม้ออก
อ๋อมึงจะกลับวันเสาร์อ่ะ
อ๋อแล้วก็เลี้ยวไฟแดง
เออเออเออเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวกูกลับพรุ่งนี้กูกลับไม่ เย็นบ่ายๆเย็นๆน่ะ
เขาบอกเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายโลด
อ่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เออเลี้ยวซ้าย
อ่าโอเคครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา แล้วขวาไฟแดงป่ะ
อืมเลี้ยวขวาไฟแดง ก็เมื่อก่อนไอ้ตรงไฟแดงเนี่ย
เดี๋ยวขวาไฟแดงนี่มันเข้าเข้าเมืองหัว
อืมไอ้ตรง
ใช่ใช่เข้าตัวเมืองเลี้ยวขวาแดง
ไอ้ตรงหัวมุมเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นตลาดนะ
จริงเมื่อกี้เราเลี้ยวขวาคิดแต่ เลี้ยววนขวาออกเนี่ยใหญ่สายใหญ่เลยมันต้องเข้าตัวเมือง
ทุกทีเรามาจากทางนู้น
เนี่ยขวาเนี่ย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 
อืมแบบขวานี่เรา
เนี่ยวนตามรถสีขาวเนี่ย ออกออกไปเลย
ไหน
ออกตรงของเอเชียเลย ไปรถว่างมึงไป
ฮะ
รถว่างมึงไป
ไฟแดงอยู่
อืม
เดี๋ยวเรารับผิดชอบเอง
กล้องตะเคียน